เคยภูมิตกจนเดินไม่ได้ปะ นี่คือเหตุผลทำไมต้องบันทึกเวลานอนและเวลาตื่น อาจจะมีหลายคนเลยค่ะ รวมถึงมีนเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สังเกตการพักผ่อนของตัวเองสักเท่าไหร่ ช่วงมีไฟงานท่วมเนี่ยก็แทบไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะ แล้วก็นอนน้อยติดกันจนภูมิตกร่างพัง ซึ่งอาการต่างๆจะรุมเร้ามากๆ เมื่อคุณไม่พักร่างกายจะพักให้คุณเอง การรักษาเหนื่อยกว่าการดูแลเยอะค่ะ สมัยที่มีนภูมิตกกลางวันแทบเดินไม่ได้เลยเพราะขาช้ำจนลงน้ำหนักเท้าไม่ได้ หมอแนะนำว่าต้องนอนพักกินอาหารให้ครบห้ามท้องเสีย แต่ถามว่าถ้าเราไม่บันทึกบางทีเรานอนดีแค่หนึ่งวันนอนน้อยไปอีกหกวัน พอเราเจ็บออดๆแอดๆก็หาสาเหตุไม่ได้ สุดท้ายก็วนกลับไปที่หมออีกแล้วค่ะ จะทำยังไงให้เราพักผ่อนได้ดีขึ้น ลองจดเวลาตื่นและเวลานอน ชั่วโมงการนอนในทุกๆวัน คุณภาพการนอน วันนี้นอนยาวหรือหลับๆตื่นๆก็สามารถเขียนลงไปในช่องโน้ตนี้ได้ด้วยนะ ลองเริ่มจดบันทึกแล้วจะเห็นภาพรวมชัดขึ้นค่ะ ลองปรับเวลาวันนี้นอนไวขึ้น นอนเยอะขึ้น ช่วงไหนที่งานเยอะก็จัดเวลาดีๆให้ได้พักผ่อนบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้ภูมิตกกันนะ เหนื่อยรักษามากบอกเลย มาบันทึกสุขภาพด้วยกันนะคะ